ฮะ มานอนพี่เด้เมื่อคืนนี่ มานอนพี่ เรนนี่
คุณจารย์มาจากองค์
ฮะ
มาจากองค์
เอาผู้เดียวดีแล้ว มา โอ้บริวารกฐินบ่ได้แห่แล้วบ่ได้เนาะ กฐินแห่บ่ได้แห่แล้ว Is my master. ไปใส่บาตรใส่บาตร ฝนตก <laughs> Is today 18 October 2020. Is have a typhoon or a heavy raining all the day plus yesterday. But is today is for the humble in the inside of Sala. ไผเนี่ย นี่ออกบ้านไหน <laughs> คอยยากหลายหลาย บ่ได้มาจักเทื่อแล้วแต่พุ่นแล้ว
บัดนี้สิเอิ้นไม่เด้อ
นะ ฮะ
พ่อเจ้าคณะ
อันลูกศิษย์อินโดนีเซียเขาเจ้าท่านมานำ โอนเข้าบัญชีเพิ่นนั่นละ ปัจจัยก็ได้ <laughs> นะ ย้ายด้วยย้ายตัวไป เบิดขนม มันไผแน่ แต่ว่ามาเห็นถาดหลายๆอยู่หั่น <laughs> เห็นถาดหลายขนาด โอ้ยเดี๋ยวแต่สั่งกฐินแห่บ่ได้แห่เนาะนี่เนาะฝนตกค่ำเลย ซุ่มไม่ออก มีเท่านี้บ่ ฮะ บ้านฝางมีเท่านี้เท่านี้ ไม่ออกบ้านฝางนี่เนาะ <laughs> ฮะ
อยู่บ้านน้องปูตกป่ะค่ะ
บ่ตกดิ มาหอดใส่บ้านจังตก
หลวงปู่หยุดเนี่ยค่ะ
ฮะ
หยุด
หยุดยัง จักไผเป็นไผคอยอะไรจำไม่ได้เลย แม่แพงเพิ่นไปหา ก็เลยมื้อนี้กฐินอยู่แถวนั้นก็ซีหาวัดพุ่นละแต่ว่ามาพี่ ผู้ละกอง ก็เลยได้โอนเข้าบัญชีเพิ่นนั่นล่ะ ปัจจัยนะโอ้ยก็อยู่พุ่นละอยู่พระคำตีนจำพุ่นแล้ว <laughs> รู้จักอยู่บ่พระคำตีนจำ ฮะ มาเลยเห็นแต่ธาตุเว้ยคน ไม่เอกไม่ไป อาจารย์ต่อยไว้ว่าอันผู้ใด <laughs> Say there in วัดฝางศรีงามราษฎร์ บ้านฝาง Sub District กระนวน District ขอนแก่น Province. This the place on and monastery about my master พระครูวรคณานุรักษ์ อ๋อหลวงปู่ประเสริฐฐานิสโร is my กรรมวาจาจารย์ is cremation in here นี่ in here cremation the ceremony on 2006 in here for this building the pagoda for him.
Is Kuti in among here this monastery forest. Is 50 hectare in กุฏิหลวงพ่อประเสริฐ Is I stay here one 1989 is stay here กุฏิหลวงพ่อประเสริฐ is for the way of the peaceful by him. He stay there on 2530. It's good memory for me. Many, many monk and many novice or last time. He is a Kamavacha for me, and after that he is Upachaya in Khon Kaen. Is completely about the monastery. Have Visung Kamasima. In here is ceremony cremation for him. In here for the rebuilding for is the rebuilding and is building for pagoda. Is in here. Wow. In the forest.
Here is the way go to the ceremony place from this old building. In the forest of the peaceful of the monk in Khon Kaen province, Thailand. กระนวน Is today is have ceremony Kathina 2020.